สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพามาชมสวนนะคะ ที่เรามีอยู่ภายในบ้านนะคะ ก็สะสมมาประมาณปีกว่าแล้ว วันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ก็มาดูกัน มีทั้งพืชอวบน้ำ ไม้ใบ ไม้อะไรเยอะแยะเลยค่ะ วันนี้จะนำเสนอเป็นพืชตระกูลแคคตัสหรือกระบองเพชรนะคะ ที่มีอยู่ที่บ้านค่ะ ต้นแรกนะคะ ก็เป็นคอนโดนางฟ้า ต้นนี้ก็คือได้มาจาก อ่า เป็นการไปขอนะคะ ของป้าข้างๆร้านนะคะ ก็เด็ดมาประมาณ สามสี่ ตอค่ะ ตอเดิม แล้วก็งอกตอใหม่ขึ้นมาค่ะ ตอนนี้ใช้ระยะเวลาประมาณไม่ถึงปีดีนะคะ ก็สามารถแยกได้หลายตอมากเลย ตัวนี้ก็ออกดอกค่ะ ผสมไป ใช้ผสมตออีกตอหนึ่งมาผสมนะคะ ก็ติดฝักค่ะ ตอนนี้กำลังติด ส่วนอันที่ไม่ติดนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นใบเสมาค่ะ หรือว่าพืชตระกูลแคคตัสที่เป็นโอพันเทียนะคะ ก็จะมีใบเสมาธรรมดาตรงนี้ค่ะ ส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็นเสมาอีกชนิดหนึ่งไม่ทราบชื่อดีนะคะ ก็มีหนามที่แหลมคมมากค่ะ แล้วก็มีความด่างสีขาวปนเขียว สวยค่ะตัวนี้ ตัวนี้ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นแคคตัสถาดนะคะ ที่จัดไว้เล็กๆ เอาไว้ตั้งหน้าบ้านค่ะ ตอนนี้ย้ายออกมารับแดด เพราะว่าต้นเขาเริ่มรับแดดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาตั้งค่ะ มีดาวล้อมเดือนค่ะ ตัวนี้จะเป็นริบบิ้นชาลีนะคะ ที่เป็นสีเขียวอ่อน พอเขาโดนแดดมากๆ เขาก็จะกลายเป็นสีติดสีม่วงค่ะ ตัวนี้เป็นตอบลูนะคะ ตัวนี้เป็นกราฟที่เริ่มกราฟเองเม็ดแรก ตัวนี้ก็มีแคคตัสมากมายค่ะ ต้นพวกนี้นะคะ สามารถนำออกแดดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทางบ้านก็นำมาออกแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้โตใหญ่มากเลย มียูโฟเบียสีขาวด้วยค่ะ ต้นนี้เกิดจากการตัดชำนะคะ ของใบเสมาด่างนะคะ ยอดที่เขาแตกใหม่ก็จะมีสีชมพูสวยมากเลยค่ะ ตุ๊กตาไม้นะคะ ตอนซื้อมาจากตลาดนัดนะคะ ได้ประมาณใบนี้ใบเดียวค่ะ อยู่ที่ราคา ยี่สิบห้า บาท พอเรามาปักแล้วก็ออกแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้เยอะมากๆ แล้วก็สูงมากเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูว่าเขาสูงขนาดไหนนะคะ ความสูงคือสูงมากๆเลย นี่ค่ะ ถ้าออกแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะสวยมากเลยค่ะ มียูโฟเบียนะคะ มีตอสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็มีใบเสมาที่มันเกิดจากพายุแรงค่ะ มันก็หัก แล้วเราก็มาปักใส่กระถางน่ารักน่ารักค่ะ เป็น พอเป็นไอเดียเป็นแนวทางให้ได้นะคะ แล้วก็ปลูกใส่รถไม้เก่าๆ น่ารักดีค่ะ เข้ากันดีค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นไม้สะสมค่ะ เป็นแคคตัสนะคะ ต้นพวกนี้ก็ซื้อจากตลาดนัดนะคะ แล้วก็มีเด็ดหน่อปักชำบ้างนะคะ ต้นพวกนี้จะเป็นต้นไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยของในบ้านค่ะ จะมีหลายอย่างมากเลยค่ะ แต่ละอย่างคือเพาะจากต้นเล็กๆทั้งนั้นเลยนะคะ แบบซื้อตลาดนัดต้นละ ยี่สิบบาท สิบห้าบาท สามสิบบาท อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างตุ๊กตาไม้อันนี้ก็คือยอดของ ของต้นเมื่อกี้ที่ไปปักกลางแดดแล้วมันหักลงมานะคะ กิมโน แล้วก็มีคอนโดนางฟ้าที่เป็นฟอร์มกอค่ะ ตัวนี้เคยโดนแดด burn หนักจนกลายเป็นสีน้ำตาล ตอนนี้ก็กำลังฟื้นใหม่นะคะ มีสีเขียวโผล่ออกมาแล้ว มีสลัดไดด่างค่ะ มีแมม ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นนิ้วทองคริสตาต้าหรือเปล่านะคะ แต่ว่าซื้อมาก็ในราคาไม่แพงมากค่ะ มาอีกถาดหนึ่งก็จะเป็นแคคตัสเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีไม้อวบน้ำนิดๆหน่อยๆค่ะ โซนถาดตรงนี้นะคะ จะเป็นไม้ที่ไซส์ปานกลางรองจากถาดเมื่อกี้นะคะ คือเป็นไม้ที่ค่อนข้างจะอยู่ตัวแล้วเริ่มแตกหน่อค่ะ นี่ก็เป็นหนามกระดาษนะคะ มีตุ๊กตาญี่ปุ่น ก็ซื้อมาจากเล็กๆเหมือนกันค่ะ มีกระบองทองที่เราตัดยอดนะคะ ฝืนเพื่อให้เขาออกเป็นฟอร์มกอ ตอนนี้ก็กำลังงอกดีมาก ตระกูลพืชอวบน้ำก็มีนิดๆหน่อยๆค่ะ มีบ้างเล็กน้อย ถัดมาถึงถาดนี้นะคะ จะเป็นถาดอนุบาลค่ะ ที่ได้จากการชำหน่อเด็ดกิ่ง หรือว่าซื้อมาในลักษณะต้นที่มันเล็กมากๆค่ะ เราก็จะมาใส่ถาดไว้ในนี้ เพราะว่าไม่ให้เขาโดนแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งวันนะคะ ก็จะมีหลายอย่างค่ะ มีอันนี้บูก็เป็นตอบูตัวนี้ก็เป็นหน่อที่ได้มาจากต้นแม่นะคะ เขางอกมาก็เลยเด็ดมาที่นี่เพื่อจะให้แม่เขาโตเต็มที่ค่ะ มีไลท์ท็อปอยู่นะคะ นิดหน่อย ตัวนี้ก็ซื้อมาขนาดไซส์จิ๋วมากค่ะ แมมขนนกขาว ตัวนี้ก็กำลังอนุบาลอยู่ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นหูกระต่ายค่ะ หูกระต่ายนี่ก็หักจากต้นแม่ทั้งนั้นนะคะ หักมาต้นละใบสองใบพอปักปุ๊บ เขาก็งอกออกมาน่ารักมาก ตรงนี้มีลักษณะเหมือนอุ้งเท้าเด็กน่ารักมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับใครที่สนใจตรงไหนหรือว่ามีข้อสงสัยข้อแนะนำอะไรก็เชิญคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ใครดูแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้นะคะ ก็จะอัปเดตต้นไม้ที่บ้านนะคะ จะแนะนำวิธีการปลูกสำหรับบ้านๆนะคะ ไม่ได้มีหลักการอะไรมากมาย ไม่ได้มีวิธีการดูแลอะไรมากมายนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ